ใช้ท่วงทำนองประกอบจินตลีลา โดยมีถุงมือเรืองแสงเป็นตัวช่วยเรียกความสนใจจากผู้ชม ไอเดียของนักศึกษาภาควิชาศิลปะการแสดงคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ที่ทุ่มเทฝึกซ้อมกันหลายเดือน ทั้งร้องและคิดรูปแบบการแสดงให้แปลกใหม่ เป็นสีสันและตัวอย่างการแสดงที่โชว์ในงานลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือด้านศิลปะวัฒนธรรมและการแสดง ระหว่างกรุงเทพมหานครกับมหาวิทยาลัยกรุงเทพ หวังเนรมิตเมืองหลวงให้เป็นมหานครแห่งศิลปะและความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งยังมีอีกหลายชุดการแสดงที่จะเกิดขึ้นทั่วพื้นที่กรุงเทพมหานคร
เราต้องการที่นำจะนำศิลปะวัฒนธรรมและละครเนี่ยมาให้คนในกรุงเทพได้สัมผัส แล้วก็เอาความมันกลิ่นอายของศิลปะวัฒนธรรมของไทยอยู่แล้ว แล้วก็ ประยุกต์เข้าไปนะครับ แล้วก็ กลั่นกรองมาเป็นชิ้นงานสร้างสรรค์ให้กับ ประชาชนคนไทยในกรุงเทพได้รับชมกันครับ
ขึ้นชื่อด้านนิเทศศาสตร์มายาวนาน ด้วยการผลิตบุคลากรประดับวงการบันเทิง และหลายปีหลังมหาวิทยาลัยกรุงเทพยังเน้นให้นักศึกษาได้เรียนรู้ รวมไปกับการสร้างจินตนาการ นี่จึงเป็นโอกาสสำคัญที่นักศึกษากลุ่มนี้จะได้นำการแสดงเชิงศิลปะวัฒนธรรม และการแสดงที่สดใหม่เข้าไปเล่นในพื้นที่ให้ใกล้ชิดกับผู้ชมในเมืองใหญ่มากขึ้น ไม่ต่างจากในหลายๆประเทศที่ศิลปะไม่จำเป็นต้องอยู่ในหอศิลป์หรือแกลเลอรี่เพียงอย่างเดียว แต่กลับซึมซับอยู่ในชีวิตของผู้คน โดยตั้งเป้าที่ ห้า กิจกรรมหลักอย่างโรงละครแห่งปัญญา ภาพยนตร์สั้น ศิลปะการแสดงนานาชาติ และสื่อดิจิทัล ตอบโจทย์นโยบายให้เมืองหลวงแห่งนี้เป็นมหานครแห่งความสุข การเรียนรู้และโอกาส
การจัดการเรียนการสอนนั้นหากทำอยู่แต่เฉพาะภายใน มหาวิทยาลัยเองนะคะก็อย่างแรกก็คือคงจะไม่ทำไม่สามารถทำให้คนอื่นรับรู้รับทราบได้งานทางด้านศิลปะและก็วัฒนธรรมนั้นเนี่ยต้องอาศัยการสื่อสารนะไม่สื่อไม่สื่อสารเฉพาะแต่ในประเทศแต่ว่าต้องสื่อสารในนอกประเทศด้วย
ศิลปะการแสดงทั้งหลายเนี่ยมันจะอยู่ในเรื่องของทั้งความสุขนะคะซึ่งเราจะมีทั้งดนตรีมีศิลปะมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะทั้งหมดเลยนะคะเราไปอยู่ภายใต้ร่มอย่างนี้แล้วก็รวมไปถึงการเรียนรู้ซึ่งก็หมายถึงว่าให้ ประชาชนชาวกรุงเทพมหานครนะคะก็ได้ออกมามีความสุขแล้วก็เรียนรู้กันไปด้วยและรวมถึงมีโอกาสนะคะสำหรับคนทุกคนเพราะฉะนั้นเรื่องของศิลปะการแสดงวัฒนธรรมและความคิดสร้างสรรค์เนี่ยจึงเป็นต้องเรียกว่าเป็นส่วนหลักเลยนะคะของนโยบาย หลักๆของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะ
ไม่ใช่แค่แบ่งปันผลงานสร้างสรรค์อยู่แค่ในสถาบัน แต่การหยิบยื่นความบันเทิงผ่านกิจกรรมดีๆ ยังช่วยฝึกให้วัยเรียนได้เข้าสังคมและเห็นคุณค่าของการให้ ประเดิมการแสดงชุดแรกในเดือนตุลาคมนี้ กมลชนกโกศลไพจิตร ThaiPBS รายงาน